ผมไม่สนใจคำว่า pace นะ พี่ก็ซอมบี้แล้วตอนนั้นอ่ะพี่ก็แย่แล้ว
Non più tra i farfalloni amorosa.
อะไรคือความสุขระหว่างวิ่งของครูฝน
โอ้พี่มหาศาลเลยมันพูด
Tor.
ความจริงวิชาชีพโดยตรงเราคือเราจบไปเพื่อไปเป็นครูสอนพละศึกษา
แล้วเคยเป็นครูไหม
ไม่เคยแต่ว่าโอเคเรามีเบสเรามีพื้นฐานมาจากการเป็นครูฝึกสอนแต่ผมสอนที่
อืม
สตรีวิทยา2เทอมหนึ่ง
อ่า
เราก็ได้ทุกสิ่ง เราเข้าไปเรียนรู้เรื่องของการเป็นครูวางแผนการสอนแล้วก็เราก็ได้สอนจริงทุกอย่างมันมี basic การสอนแล้วก็ ในขณะที่ผมเรียนปริญญาตรีที่เกษตรเนี่ย
อ่า
เราเป็นนักกีฬาของมหาลัยด้วยเป็นนักกีฬาของศาสตร์จุฬาภรณ์วลัยลักษณ์คือสมมติ
ว่ายน้ำโปโล
ใช่ใช่ เป็นโปโลน้ำเพราะนั้น
ทีมชาติ
ใช่เพราะนั้นเราก็เป็นโค้ช
เชี่ย อ๋ออ๋อ
เราก็เป็นโค้ชด้วยเราได้ทุกสิ่งทุกอย่างมาจากเนี่ยพื้นฐานที่ผมเป็นตัวเนี้ย
เอ้ยงี้คุณสอนท่าผมท่าว่ายผมให้พัฒนาได้ดีขึ้นถูกไหม
ได้ในสิ่งที่ยกเว้นอย่างเดียวที่ผมไม่สามารถสอนไปได้คือเรื่องของจักรยาน เพราะผมเป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบ
อ๋อ ว่าย100 เมตรเพจเท่าไหร่
100 เมตรเอาเวลานี้ปัจจุบันนี้ไหมเอาเวลานี้ผมไม่เคยอย่างที่หนุ่มดูว่านาฬิกาที่ผมใช้คาซิโอผมไม่สนใจคำว่า
อ่าอ่า คาซิโอ
pace นะ
อ่า
ผมก็จะว่ายสมมติว่าสระที่ธนาซิตี้ที่ผมปัจจุบันผมว่ายอยู่1 กิโลผมใช้อยู่ประมาณ16 นาทีกว่าๆประมาณนี้ก็
อ๋อโอเคก็ประมาณเพจเอาเป็นว่าว่ายเร็ว
ไม่ถือว่าเร็วมากถือว่า
อ่า แต่ว่ามี basic ของโปโลน้ำช่วยได้
ใช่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 
โอเคแต่ว่าไม่ชอบไตรก็เลยไป trail
ไม่ตูดอะเคยลองแล้ว
ไม่ถูก
ผมเคยลองกับ
ไม่เห็นเมื่อยเลย
ผมเคยแข่งนะผมเคยแข่งนะ
แข่งไกลด้วยเหรอ
ใช่ ไตไตแดชที่บางปู
อ๋อบางปู
คนที่ชวนผมไปแข่งผมว่าพี่รู้จักพี่โก้ พี่โก้ฝั่งพี่หนำพี่นาที
อ๋อพี่โก้ที่อาจารย์โก้อะหัวหัว
นั่นแหละท่านก็ชวนผมไปปั่นจักรยานเขาใหญ่ ช้างวิ่งปาดหน้ากันสนุกสนาน
อันนี้ปีอะไรเนี่ย
กับพี่โก้อะฮะโอ้ยนานแล้วน่าจะ10
อ่า
กว่าปีแล้วล่ะผมรู้จักพี่โก้มานานแล้วรู้จักพี่โก้มานานแล้วแต่เราเงียบๆกันเราชอบอยู่เงียบ
อ๋อ อ่าพี่โก้พี่โก้พี่โก้ก็เป็นอาจารย์ผม
ๆใช่พี่โก้ใส่ใจของเรา
ทีนี้มาที่ trail บ้าง
ฮะ
ทุกวันนี้ไประยะอะไรไกลที่สุด
ไกลสุดมันคือโป่งแยง120
120ที่ผ่านมา
ฮะที่ผ่านมาที่เราเจอกันที่เราสวนกันตอนเช้า
ส่วนตอนเช้าแล้วก็ทุกคนเป็นซอมบี้
เออ ไม่ผมรู้สึกว่าตัวที่ผมสวนลงมาสวนพี่ก็ซอมบี้แล้วตอนนั้นอ่ะพี่ก็แย่แล้ว
สดชื่น
พี่ก็ซอมบี้พี่ก็ซอมบี้แล้วตอนนั้นอ่ะ
ตอนนี้เราเพิ่งออกมาจากกองแหะ
เห็นสภาพพี่ผมต้อง
สวัสดีครับ
นิสัยผมเป็นอย่างนี้ถ้าเราเห็นเพื่อนทุกคนคือเพื่อนผมถ้าเราเห็นเพื่อนเราซอมบี้เราเห็นไอ้เหี้ยแม่งวิญญาณออกจากร่างแล้วกูต้องเรียกมันเว้ยเฮ้ยพี่หนุ่มเป็นยังไง
เออ เราเจอตอนไหนวะเราเจอตอนไหน
ก็ตอนนั้นพี่ซอมบี้แล้วไงพี่จำผมไม่ได้หรอก
ต้องออกจากจุด เอ๊ะ โอ้ยเหนื่อย
จำได้
พี่กำลังสวดขึ้นเนินไปพี่กำลังขึ้นเนินไปถ้าพี่ไปดูคลิปของตัวพี่ของตัวผมด้วยของตัวผมจะมีพี่นิดนึงแต่คลิปของน้องคนหนึ่งชื่อไอ้นุกไอ้นุกเด็กใต้ไอ้นุกวิ่งตามหลังขึ้นมาเลยนุกเด็กใต้วิ่งตามหลังขึ้นมาคือผมจะทักทุกคนผมเห็นทุกคนขึ้นมาแบบขอโทษนะพี่ไอ้เหี้ยเหี้ยมึงกำลังจะตายกันแล้วอะแบบไอ้เหี้ยกูต้องเรียกสติมึงนิสัยผมเป็นอย่างนั้น
อีตรงที่ทางขึ้น ชันๆเนี่ยเหรอ
พี่มาได้พี่ผ่าน พี่กำลังจะไป กองแห พี่ก็ขึ้นภูเขาลูกที่จะไปกองแหก่อนที่พี่จะเจอถนนลาดยางลงกองแห พี่แย่แล้วแล้วผมยังทักพี่บอกเฮ้ยเดี๋ยววันนี้พี่เตรียมตัวลงน้ำได้นะเว้ยพี่ลง50ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่บอกนั้นพี่ใส่เสื้อสีดำผมจะไม่ผิดแล้วแบบพี่สภาพพี่แบบกูแย่แล้ว
อย่างเดินขึ้นเขา แล้วพูดไปด้วยเนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำครับ
ไม่สนใจใครแล้วเหี้ยกูตายแน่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 
เยี่ยแล้ว เราจบเป็นไงบ้างร้อยกำลังดีหรือว่ากำลัง
120 ผมเหรอ
กำลังโอเค
ผมมีความสุขกับมันอ่ะคือคนอื่นยังไงผมไม่รู้นะแต่ผมรู้สึกว่า มันเป็นระยะที่ผมฟินผมฟินกับแม่งทุกเลสอ่ะแต่ว่า120อันนี้ผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ย สตาร์ทก็สนุกอ่ะ
เออ
ช่วงสตาร์ทก็สนุก ช่วงขึ้นทุกที่ทุกอย่างทุกสิ่งอย่างมันสนุกหมดเลยช่วงกลางคืนก็อากาศหนาวเย็นดี
เออ เออ
ช่วงขึ้นมอนล่องมันก็แบบสะใจดี
ร่างกายมันแข็งแรงไงมันก็สนุกทุกอันนะดิ
นั่นคือเหตุผลพี่ว่าผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยถ้ามึงมีทุนในกระเป๋าก่อนจะไปเนี่ยมึงจะไป120มึงต้องมีทุนในกระเป๋าก่อนเว้ยมึงหาทุนไว้ก่อนสมมุติผมมีทุน100ผมไป120ผมขาดทุน20
ถูกไหม เออ
บาทก็อาจจะเจ็บนิดหน่อย
ก็ยังชัว
เจ็บนิดหน่อยไอ้เหี้ยแต่มึงมีทุนอยู่30
ชัวถั่ว
บาทมึงไปมึงขาดทุนมึงพังแน่ใช่ป่ะ
เออ
เพราะเรามีทุนเราก็จะสนุกกับมันแค่นั้นเอง
เออ ทีนี้เราเดี๋ยวเราจะไปคุยเรื่องการสร้างต้นทุนนะ
อ่า
จากการ weight จากครูฝนเดี๋ยวครูฝนจะมาสอน
ฮะ
weight
ครับ
สอน เทคนิคการใช้ treadmill
ใช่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 
แล้วก็ความรู้เบื้องต้นของการพัฒนาตัวเองให้ไป trail ต้องทำยังไงเพราะมีคนถามมาในเพจเยอะแต่ก่อนจะไปตรงนั้น
ฮะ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  ฮะ
อะไรคือความสุขระหว่างวิ่งของครูฝน
โหพี่มหาศาลเลยมันพูด
ที่ไม่ใช่การทำคลิปอะที่มีคนบอก
คืออันนี้ประเด็นอย่างหนึ่งผมแค่รู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่ผมถือ GoPro แล้วมันทำให้เราหลุดโฟกัส จากรอบขาจากแบบโอ้ยเหี้ยแม่งเนินแต่ทีนี้เมื่อเรามี
อ๋อ
GoPro สมมตินะผมไม่ได้บอกทุกคนต้องมีนะ โอ้ยเชี่ยต้นไม้ไอ้ตัวนี้มันสวยว่ะกูเข้าไปดูมันก่อนนี่เฮ้ยอินดอกไม้
เออ
ถึงสุดท้ายเราก็เมื่อก่อนเราไม่ได้ถือมันเราก็รู้สึกว่าเราแค่เข้าไปดูมันแล้วเราก็ลืมมันเราก็วิ่งต่อ
GoPro ทำให้ไม่เหนื่อยหรือเปล่าหรือทำให้ลืมเหนื่อย
มันทำให้เราหลุดมันทำให้หลุดโฟกัสไปมันทำให้หลุดโฟกัสมันทำให้เราอยากจะเก็บภาพเฮ้ยตรงนี้พอเก็บแล้วไม่สวยว่าเอาใหม่กูลองวิ่งลงกลับไปใหม่
เออ อ๋อเหรอ
เฮ้ยผมเป็นนิสัยผมเป็นอย่างนี้ไม่สวยว่าขึ้นไปใหม่แล้วเรายอมเสียเวลากับมันไปเยอะๆเลยเพราะว่าเราอยากจะเก็บความประทับใจเอาไว้
เอ้ยวันหลังไป
นานๆ
race เดียวกันฝากกล้องหน่อยนะ
ไม่เอาไม่เอาถือหนัก
โคตรเหนื่อยเลย
มันสนุกจริงๆแบบเราชอบเข้าไปแบบผมเป็นคนโรคจิตหน่อยๆนะแบบเฮียกูเจอต้นไม้ใหญ่ๆกูแบบเฮียขอกอดจริงเว้ย เพราะเรากอดคนไม่ได้เฮียมันตบเอาเดี๋ยว
อ๋อ อ๋อกอดต้นไม้
แล้วก็ชอบรู้สึกชอบเข้าไปยืนดูเฉยๆยืนพิงก็เฉยๆมีความสุขจำได้ว่าสมมติว่า โป่งแยงเงี้ยเราเคยผ่านต้นไม้ต้นนี้มาปีที่แล้วนะกูเคยยืนพิงมึงนะปีนี้ไม่ไปไม่พิงนะเดี๋ยวกูพิงต้นโน้นอะไรอย่างเงี้ยมีความสุข
เฮ้ยกูพิงทุกต้นเลยอะ
ผมเข้าใจครับ
ให้เขาไปก่อน เราไม่รีบ
แปลว่าความสุขระหว่างวิ่งก็คือ อยู่กับธรรมชาติถูกไหม
อยู่กับใช่อยู่กับธรรมชาติอยู่กับตัวเอง
ได้เห็นต้นไม้ได้กอดต้นไม้
ใช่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 
ได้เจอคน
ใช่
ได้ถ่ายคลิป
ใช่
อืม แล้วเลสต่อไป ความเป้าหมายของตัวเองเราจะไป UTMB ไปสนามอะไรใหญ่โตไหม
ความจริงให้หนุ่มผมไม่เหมือนนักวิ่งหลายๆคนก็แล้วกันผมอาจจะแปลกแยกสักหน่อยเนี่ย
อืม
คือผมไม่มีเป้าหมายแบบนั้นเลยอ่ะผมมีเป้าหมายแค่ผมอยากไปเที่ยว
อืม
ผมอยากไปไหนก็ได้ที่แบบ เป็นวิวแปลกๆที่ใครเขาว่ากันว่าวิวสวยๆผมไม่มีตังค์พี่
อ้าว UTMB ไงสวย
เพราะว่าตังค์ผมเอาไปสมัคร trail ในประเทศไทยหมดแล้ว
ไม่ก็ไม่ต้องสมัคร trail ในไทยไง
พี่งั้นปีนึงไปได้ race เดียวดิ
ใช่
โอ้ไม่มันว่ะผมอยากมันผมอยากฟินของผมหลายๆ race ไม่ได้
เนี่ย เก็บปีหนึ่งไปได้ race เดียวเพราะเก็บตังค์แล้วไป
เราจะมีทุนนั่นนี่คือความฝันที่ดีพี่สนุกดีสนุก
แต่ไม่ได้ไป UTMB นะไปที่อื่น
นะฮะ
โอเคงั้นเดี๋ยว ให้ฝนสอนอะไรก่อนสอนคนเราจะสอนอะไร
ความจริงแล้ว ถ้าเราเริ่มต้นจากคนที่ blank เลยเนี่ยในหัวไม่มีสมมุติว่าเราไม่มีอะไรเลยเนี่ย
อ่า แบบ road ไป trail
สมมติ
road
พี่ม
road สัก10 โลจะไป trail
ี skill วิ่งมาดีอยู่แล้ว
อ่า
ทีนี้อยากจะไป trail ต้องทำอะไรบ้าง
อ่าอ่าอ่า
ส่วนใหญ่แล้วเราต้องเข้าใจก่อนว่าสองอันนี้มันวิ่งเหมือนกัน
อ่า
แต่ความจริงมันใช้กล้ามเนื้อต่างกันมากมากเราเห็นคนที่วิ่ง ถนนดีๆเลยเอาเวลาสมมติว่า 10K ก็สามารถทำได้ต่ำกว่า4 40แล้วกันสมมติว่า 40 45ถึงผมถือว่าเวลาดีนะ
อืม อืม
แล้วพอไปวิ่ง trail แล้วพังทุกราย
อืม
เพราะว่ามันใช้กล้ามเนื้อ ขาเหมือนกันนะ
อืม
หัวใจอันเดียวกันนะแต่ว่ากล้ามเนื้อมัดเล็กมัดน้อยบางส่วนมันไม่เหมือนกันดังนั้นอย่างเช่น
อืม
สมมติว่าพี่หนุ่มวิ่งถนนมันก็จะไปตรงๆแค่นี้ใช่ไหมครับแต่ trail นี่มันมีทั้ง downhill uphill มีซ้ายมีขวามันต้องมีก้มหลบต้นไม้บ้างปีนต้นไม้บ้างมีอุปสรรคมากมายเหลือเกินอย่างคนที่จะวิ่ง trail ดีๆอย่างเช่นโค้ชเดี่ยว โค้ชเดี่ยวเนี่ยวิ่งวิบากมาก่อนเพราะฉะนั้นโค้ชเดี่ยวคำว่าวิบากเนี่ยมันก็ยังมี
อืม
skill ของมัน
มันฝึกกล้ามเนื้อมารองรับการใช้งาน
ใช่ใช่กล้ามเนื้อใช่ใช่มันหลากหลายกว่าเหมือนกัน trail นี่แบบมันใช้กล้ามเนื้อหลากหลายมากบางทีเรามองว่าแบบว่าเฮ้ยก็กูวิ่งถนนดีอยู่แล้ว trail มันต่างกันแค่ไหนโอเคถ้าเป็น trail ง่ายๆอย่างเช่น Tiger Balm
นอตเฟส
ไท รถไฟผมดูว่ามันก็สู้ด้วยอากาศนะ
อ่า
อย่าง Tiger Balm แล้วกันพวก Tiger Balm 10 โล 20 20อะไรอย่างนั้นนะมันเป็นทาง rolling ถนนง่ายๆมันไม่มีอะไรอย่างนั้นแหละไอสายทางเรียบไปเลยไปได้เลยถือว่า
เขาใหญ่ เขาใหญ่แบบรอบๆเขาใหญ่ beginner
เป็น race beginner สำหรับอยู่ไปเอาประสบการณ์ก่อนแล้วอยู่ค่อยๆ up มาอย่าง up มาเป็นพวกโคลัมเบียบ้าง
อืม
up มาเริ่มจะยากขึ้นยากขึ้นจนไปถึง trail ที่เป็น technical จ๋าๆเลยอย่างเช่น CM หรืออย่างเช่น
ตะนาว
ตะนาวสีอะไรพวกเนี้ยอันเนี้ยคือแหมหลายคนบอกพอกูจบมาราธอน42.195แล้วเนี่ยกูต้องสามารถ up ตัวเองขึ้นไป50โลได้ถ้า50โลก็มีแต่ trail ใช่ไหมครับไอ้พวกรถก็เป็นรถร้อยผมก็ไม่ค่อยเจอ อยากจะไปไกลขึ้นก็ไปฆ่าตัวตายเพราะพอไปถึงพอ up ระยะไปเร็วขึ้น
อืม
อยากไปลง50แล้ว พังกลับมาทีนี้เกลียด trail แล้ว trail ไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรซึ่ง
อืม อย่างสมมติจบ42.195อาจจะไป trail สัก 30
ยิบ หนังเราบอกว่าที่5โคลัมเบียมี30 มี
25 ง่ายๆ
ใช่ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า
แต่ว่าไม่ใช่ว่า 25ยากๆนะ
แต่ถ้าเลือก30ตะนาวสีก็ไม่ง่ายนะง่ายง่าย
ก็ไม่ง่ายโอ้ยาก 30ตะนาวสีไม่ใช่30เป็น3 หลา
ยากมาก ผมเห็นพี่หนุ่ยหอบแทบตายอะที่ไปกับแววดาวอะ
ใช่ ก็ใช่
<laughs> เอากูมาขายเอากูมาขาย
โคตรเหนื่อย โอเคงั้นเดี๋ยวไป weight กันก่อนเนาะพื้นฐานของกล้ามเนื้อสำคัญโอเคไป
ได้ได้ ได้ไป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 
ไปต้องเปลี่ยนชุดนะ
เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชุดก่อน
โอเคไป
Non più tra i farfalloni amoroso, notte e giorno.
ก็จะบอกว่าตอนนี้ กล้องค่อนข้างลำบากเพราะว่า
เพราะว่า
ฝนตัวสูง
แล้วก็ฝนตัวดำด้วยนะครับ
ตัวสูงนะ
อย่างเช่นอย่างที่มีคุณ
ขอท่า advance เพิ่มหน่อย
ของโรมาเนียนะสมมุติว่าเราทำด้านข้างให้ดูเราอยู่ใช่ไหมแล้วก็เราเติม
อ่า
hop เข้าไปอีกนิดนึงไม่ใช่หมายความมันอยู่ในเบียร์นะ
กระโดด
เออเข้าใจเข้าใจแล้วก็เติมเข้าไปแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ดึง
ครูฝนมีความอินเตอร์ว่ะอ๋อ
hop ทีนี้เวลาเรา hop เราลงมา landing แล้วเนี่ยเราต้องเอาตัวให้อยู่ไง
ชื่อว่าอะไรนะขออีกทีหนึ่ง
เราก็แค่ Romanian deadlift แล้วก็ hop
อ๋อ
plus เข้าไปทุกอย่างทุกท่านะ ท่าที่มันเรียกเนี่ยแค่มันเอาไอ้นู่นไอ้นี่มา mix ใส่กัน
เปรี้ยวปากเลยอ่ะ <laughs> ฮอป
ผมบอกว่า hop ใช่ไหมนี่เข้าทางผมเลยพี่อยู่แค่นี้นะ
อ่า ฮอป